สวัสดีพี่น้อง มาเบิ่งต้นไม้นำยายติ๋วเด้อ มื้อนี้ยายติ๋วกะตามหาต้นไม้ยังบ่เจอเลยพี่น้อง นี่กะมีแต่พันธุ์งามๆ แต่ว่ายายติ๋วตามหาต้นที่เราจะซื้อนี่ยังบ่ทันได้ ราคา 14 ออยโร 99 พี่น้อง งามๆ ยังบ่ทันได้เอาถุงออกเลย ดอกไม้หัวกะมา ต้นไม้หัวกะมาฮอด นี่เห็นบ่พี่น้อง พันธุ์นี่ก็งาม แต่ว่ายายติ๋วนำหาต้นไม้บ่ทันพ้อ คันพ้อยายติ๋วสิเอาให้เบิ่งพี่น้อง นี่มาไปเบิ่งนำกันกับยายติ๋วพี่น้อง ยายติ๋วสิบ่อ่านชื่อ ผู้ใดอยากได้ ผู้ใดต้องการเข้ามาจับ เข้ามาเอานำยายติ๋วพี่น้อง บ่แพงพร้อม นี่ก็งาม พันธุ์นี่ก็งาม ราคาก็บ่แพง ช่วงนี้ยายติ๋วจะไปร้านขายดอกไม้ตลอด ยายติ๋วตามหาต้นไม้ที่ยายติ๋วต้องการเด้อพี่น้อง อันนี้ก็ยังบ่ถูกใจ นี่ก็แก้วสารพัดนึกเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็งาม 12 ออยโร 99 300-400 บาทบ้านเฮา เบิ่งไปนำกันกับยายติ๋ว มานี่ก็กวักมรกต สีเขียว บ่มีก้าน บ่มีดำ นี่ก็ อันนี้แม่นหยังบ่พี่น้อง ยายติ๋วก็ลืมชื่อ งามพร้อม ไม้เข้ามาใหม่ นี่ล่ะพี่น้อง ยายติ๋วก็พาพี่น้องเข้ามาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ยายติ๋วตามหา ตามหาหยังอยากเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวยายติ๋วสิให้เบิ่ง ยายติ๋วเจอ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งยายติ๋วแล้วพี่น้อง อย่าลืมกดติดตามเราเด้อพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราพร้อมพี่น้อง สวัสดีค่ะ